ทุกข์ ความไม่สบายใจ ทุกข์ก็เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ คืออริยสัจนี่แหละ อริยสัจเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ ถ้าเราไม่กำหนดรู้ทุกข์ เราก็จะไม่เห็นทุกข์ ทุกข์มันปรากฏขึ้นถ้าเราไม่กำหนดรู้ลงไป เราก็จะไม่เห็นเหตุ เราก็จะไม่หาทางออก แต่พอเรากำหนดรู้ลงไปว่าความทุกข์นี่คือมัน บีบคั้น บีบคั้นจิตบีบคั้นใจบีบคั้นความรู้สึก อึดอัด ขัดเคือง เผาลน แสบร้อน ทรมาน นั่นคือสภาพทุกข์ที่มันเกิด ถ้าเรากำหนดรู้ลงไป ความทุกข์ที่ถูกกำหนดรู้เป็นปากประตูแห่งพระนิพพาน เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ดับไป พระพุทธองค์ก็ตรัสอย่างนี้นะ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ดับไป